หลังจากที่นางเอกตัดสินใจบอกพระเอกไปว่าเธอไม่สามารถไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้นางเอกนั้นก็เดินร้องไห้ด้วยความเสียใจออกมาทันทีแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่กลับพระเอกนั้นก็รีบขับรถตามนางเอกไปแล้วก็โทรหานางเอกอยู่ตลอดแต่ว่านางเอกก็ไม่ยอมรับสายเขาก็เลยให้พ่อของเขาช่วยหาเบอร์แท็กซี่ที่นางเอกนั่งจนได้เบอร์มาเขาก็ได้โทรเข้าไปเบอร์คนขับแท็กซี่แล้วก็ขอให้แท็กซี่ช่วยหยุดรถแต่คนขับแท็กซี่นั้นก็กลัวว่าจะมีปัญหาเพราะว่าเขาก็เห็นนางเอกนั่งร้องไห้แล้วก็กลัวว่าพระเอกจะตามมาทำอะไรนางเอกคนขับแท็กซี่ก็เลยถามนางเอกว่าจะให้เอายังไงจนนางเอกนั้นก็ยอมให้แท็กซี่จอดรถพระเอกก็เลยรีบลงมารับนางเอกแล้วก็ถามนางเอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็เลยบอกกับพระเอกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวของเธอเองที่เธอดันไปตกหลุมรักพระเอกพระเอกก็เลยบอกว่าถ้ามันเป็นความรักมันก็เรื่องดีไม่ใช่เหรอนางเอกจะเสียใจทำไมล่ะแต่ว่านางเอกก็ยังคงเสียใจอยู่แล้วก็รู้สึกผิดพระเอกก็เลยถามว่าเธอมีคนอื่นหรือเปล่าถึงเป็นแบบนี้นางเอกนั้นก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่แบบนั้นเธอแค่มาเจอพระเอกในตอนที่มันสายไปแล้วเท่านั้นเองพระเอกที่ได้ฟังก็ยิ่งไม่เข้าใจนางเอกก็เลยได้แต่ขับรถพานางเอกกลับไปที่บ้านและเมื่อไปถึงที่บ้านนางเอกก็ได้บอกนะครับว่าอีกไม่นานเธอกับป้าจะไปจากบ้านพระเอกแล้วเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายพระเอกก็เลยบอกว่าเพื่อความสุขของคนอื่นเราจะต้องทิ้งความสุขของตัวเองเลยเหรอแล้วก็บอกให้นางเอกอยู่บ้านนี้ต่อพร้อมกับบอกว่าเขาจะไม่มีวันให้นางเอกไปจากชีวิตของเขาเด็ดขาดแล้วทั้งสองคนนั้นก็แยกย้ายกันกลับเข้าบ้านจากนั้นนางเอกก็ได้กลับขึ้นไปบนห้องแล้วก็ได้เจอกับป้าเนอร์กิสและก็นายัสมินโดยในตอนนี้ป้าเนอร์กิสก็ได้รู้ความจริงหมดแล้วว่านางเอกเคยคบกับรุสกามาก่อนมันก็เลยทำให้ป้าเนอร์กิสนั้นโกรธนางเอกมากก็เลยเข้าไปถามว่าทำไมถึงโกหกแบบนี้นางเอกตอนนี้ที่จิตใจบอบช้ำสุดๆก็เลยไม่สามารถเถียงอะไรได้แต่ว่ามันก็ยังดีนะครับที่นายัสมินนั้นไม่ได้บอกเรื่องที่นางเอกแต่งงานกับรุสกาแล้วและนายัสมินที่เห็นว่าตอนนี้ป้าเนอร์กิสกำลังโกรธแล้วนางเอกก็กำลังเสียใจมากเธอก็เลยขอให้ป้าเนอร์กิสมาคุยกับนางเอกต่อในวันพรุ่งนี้จะดีกว่าและในคืนนั้นนางเอกก็ได้แต่เสียใจจนนอนไม่หลับแล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงต่อแล้วเธอก็ไม่รู้ว่านี่เป็นโชคดีหรือว่าโชคร้ายกันแน่ที่ได้มาเจอพระเอกแบบนี้จากนั้นในวันต่อมานางเอกก็ได้ไปที่บริษัทและพอเธอไปถึงเหล่าพนักงานกลับมองเธอแปลกๆจนนางเอกก็ได้พบว่ามีช่อดอกไม้วางอยู่ที่โต๊ะนางเอกก็ไปดูช่อดอกไม้นั้นแล้วก็เจอกับการ์ดใบหนึ่งเข้าโดยการ์ดใบนี้มันก็เขียนเอาไว้ว่าจะรอที่ดาดฟ้าซึ่งมันก็เป็นดอกไม้ที่พระเอกส่งมาให้กับนางเอกนางเอกก็เลยต้องแกล้งพูดเฉยๆบอกพนักงานแถวนั้นว่าคนส่งดอกไม้คงจะส่งมาผิดซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ขึ้นไปเจอกับพระเอกที่ดาดฟ้าพระเอกนั้นก็ได้ถามว่าทำไมนางเอกต้องคอยหนีจากเขาด้วยนางเอกก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาในครอบครัวของเธอน่ะถ้าเกิดไม่สามารถแต่งงานกับความรักครั้งแรกได้ชีวิตก็จะไม่มีความสุขเธอก็เลยกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะไม่สามารถคบกับพระเอกได้แล้วจะทำให้พระเอกต้องโชคร้ายไปด้วยพระเอกก็เลยถามกลับไปอีกนะครับว่าแล้วรักแรกนางเอกเป็นใครกันล่ะนางเอกก็เลยบอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องบอกกับพระเอกตอนนี้พระเอกก็เลยถามอีกว่าแล้วนางเอกรักเขาหรือเปล่านางเอกนั้นก็พยักหน้าแล้วก็บอกว่ารักพระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการจะได้ยินจากนางเอกแค่นางเอกรักเขาและเขาก็รักนางเอกก็พอแล้วไม่จำเป็นจะต้องกลัวโชคชะตาหรือไปเชื่อเรื่องไร้สาระแบบนั้นแล้วพระเอกก็ได้เข้าไปกอดนางเอกเอาไว้พร้อมกับบอกนางเอกว่าถ้ามันจะมีสิ่งเลวร้ายเข้ามาจริงๆเขาก็พร้อมที่จะรับมัน ส่วนทางด้านป้าเนอร์กีสก็ได้เข้าไปคุยกับพ่อพระเอกนะครับว่าเธอตัดสินใจแล้วว่าจะกลับไปบ้านของตัวเองในเร็วนี้ ซึ่งพ่อของพระเอกนั้นก็ไม่อยากจะให้ป้าและน้าของนางเอกต้องกลับเพราะว่าเอลิฟก็ดูมีความสุขเวลาได้อยู่กับป้าและก็น้าของนางเอกแต่ว่าเขาเองก็ได้เคารพการตัดสินใจของป้าเนอร์กีสแล้วก็บอกว่าที่บ้านของเขาพร้อมต้อนรับพวกเธออยู่เสมอ ป้าเนอร์กิสก็เลยขอบคุณพ่อพระเอกอย่างมากที่มีน้ำใจกับพวกเธอขนาดนี้ ซึ่งแม่ของพระเอกก็ได้เดินมาพอดีแล้วก็ได้รู้จากพ่อพระเอกว่าป้ากับน้านางเอกจะกลับแล้ว เธอนั้นก็เลยดีใจสุดๆที่พวกนางเอกจะออกไปจากบ้านของเธอสักทีแต่ว่าพ่อของพระเอกนั้นกลับไม่พอใจที่แม่ของพระเอกดูมีความสุขที่ได้เห็นป้าและน้าของนางเอกออกไปแบบนี้แล้วหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้กลับมาที่ออฟฟิศซึ่งตอนนี้พนักงานก็ยังคงซุบซิบในเรื่องที่มีคนให้ดอกไม้กับนางเอกอยู่พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยจัดการกับข่าวซุบซิบโดยการเรียกทุกคนมารวมกันแล้วก็ประกาศเลยนะครับว่าคนที่ให้ดอกไม้นางเอกคือคนรักของนางเอกซึ่งก็คือตัวเขาเองและเมื่อพระเอกพูดไปแบบนั้นทุกคนก็ถึงกับช็อกขนาดนางเอกเองก็ยังช็อกเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าพระเอกจะกล้าพูดออกไปแบบนี้แล้วรุสกาที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งทำให้เขาเจ็บใจมากขึ้นที่ไม่สามารถทำให้นางเอกกลับมาหาเขาได้และอีกหนึ่งคนที่ช็อกสุดๆก็คือทูเชเพราะว่านางเอกก็คือคนเข้ามาช่วยเธอให้สมหวังกับพระเอกแต่ว่าตอนนี้นางเอกกลับหักหลังเธอและไปคบกับพระเอกซะอย่างนั้นทูเชก็เลยโกรธแล้วก็จะเข้ามาคุยกับนางเอกแต่ว่าเซลินที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบพานางเอกออกไปจากตรงนั้นก่อนโดยทูเชนั้นก็เสียใจอย่างมากแล้วก็เจ็บใจที่เรื่องเป็นแบบนี้เธอก็เลยโทรไปบอกให้กับแม่พระเอกรู้ว่าตอนนี้พระเอกกับนางเอกคบกันแล้วและเมื่อแม่พระเอกได้รู้แบบนั้นก็ถึงกับช็อกแล้วเธอนั้นก็เลยคิดว่ามันจะต้องเป็นแผนของพวกนางเอกแน่ๆที่มาแย่งตัวลูกชายสุดที่รักของเธอไปแม่พระเอกก็เลยไปหาเรื่องป้าเนอร์กีสจนเถียงกันอยู่สักพักพ่อของพระเอกก็รีบมาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแม่พระเอกก็เลยพูดว่าตอนนี้เนี่ยพระเอกกำลังคบกับนางเอกอยู่ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากแต่ว่ามีเพียงพ่อพระเอกเท่านั้นที่เขารู้สึกดีใจที่พระเอกกับนางเอกได้คบกันจนได้แล้วหลังจากนั้นทูเชก็เรียกนางเอกไปคุยด้วยโดยทูเชก็ได้ถามนางเอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงทำไมนางเอกถึงคบกับพระเอกได้ทั้งทั้งที่นางเอกบอกแล้วว่าจะช่วยเธอให้กลับมาสมหวังกับพระเอกแล้วทำไมนางเอกถึงกล้าหักหลังเธอแบบนี้นางเอกก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้แต่มันเป็นไปด้วยความบังเอิญทูเชนั้นก็เลยไม่เชื่อนางเอกแล้วก็เสียใจอย่างมากที่ก่อนหน้านี้เธอได้ช่วยนางเอกจัดการอะไรต่อหลายอย่างมาด้วยกันนางเอกก็เลยบอกให้ทูเชนั้นใจเย็นก่อนเพราะว่าเธอนั้นจะยุติความสัมพันธ์กับพระเอกเองซึ่งทูเชนั้นก็ไม่เชื่อในสิ่งที่นางเอกบอกเพราะว่ามันจะมีใครที่ไหนยอมทำแบบนั้นนางเอกก็เลยบอกว่าให้ทูเชรอดูก็แล้วกันว่าเธอจะทำยังไงต่อซึ่งเมื่อพูดจบนางเอกก็เดินไปจากห้องทำงานของทูเชแล้วหลังจากนั้นทูเชก็เห็นว่านางเอกทำนามบัตรของบริษัททนายหล่นอยู่ที่โซฟาของห้องทำงานเธอนะทูเชนั้นก็เลยจำได้ว่ามันคือที่เดียวกับที่รุสกาโทรไปทูเชก็เลยแกล้งโทรไปที่สำนักงานกฎหมายนั้นเพื่อจะขอนัดเข้าไปคุยเรื่องคดีในวันพรุ่งนี้จากนั้นป้าเนอร์กิสและนายัสมินก็ได้นัดรุสกาให้ออกมาคุยด้วยและเมื่อมาถึงนายัสมินก็แอบส่งข้อความไปให้รุสกาได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยป้าเนอร์กิสยังไม่รู้นะว่าพวกเขาแต่งงานกันก็เลยอยากจะให้รุสกานั้นระวังคำพูดด้วยรุสกาก็เลยเล่าให้ฟังแค่ว่าตอนนี้นางเอกไม่ได้อยากจะกลับมาคืนดีกับเขาแม้ว่าเขาอยากจะกลับไปคืนดีกับนางเอกมากแค่ไหนก็ตามซึ่งป้าเนอร์กิสก็ได้บอกว่าเธอเองก็ไม่อยากจะให้นางเอกต้องมาเจอกับโชคชะตาเดียวกับพวกเธอที่ผิดพลาดจากรักครั้งแรกเธอก็เลยอยากจะให้รุสกาพยายามทำให้นางเอกกลับมารักเขาให้ได้อีกครั้ง จากนั้นอาลีก็ได้เข้ามาคุยกับพระเอก โดยอาลีก็ได้เห็นว่าทูเชกำลังเศร้าเสียใจอยู่ ก็เลยอยากจะให้พระเอกมาดูทูเชหน่อยว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า พระเอกก็เลยเข้าไปคุยกับทูเชโดยถามว่าเป็นอะไร ทูเชก็เลยยอมบอกว่าเธอรักพระเอกมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว แต่พระเอกไม่เคยสนใจเธอเลย แถมตอนนี้พระเอกก็ยังคบกับนางเอกอีก มันทำให้เธอนั้นเสียใจมาก พระเอกก็เลยบอกว่าเขารู้สึกดีนะที่ทูเชมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา แต่ว่าสำหรับเขาแล้วทูเชเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และในตอนนี้เขาก็รักนางเอกมาก เขาอยากจะให้ทูเชเข้าใจในสิ่งนี้ด้วย และก็ขอให้ทูเชเลิกเศร้าในเรื่องของเขาซะ ทูเชได้ยินก็เลยตกลงยอมทำใจในเรื่องนี้ ต่อมานางเอกก็ได้กลับมาที่บ้านนะครับ แล้วก็ได้คุยกับป้าเนอร์กิส และก็นายยัสมิน โดยในตอนนี้นางเอกกับป้าก็ต้องช่วยกันคิดหาทาง ที่จะให้นางเอกอยู่ห่างจากพระเอกเอาไว้ แล้วก็ยุติความสัมพันธ์ลง ทุกคนก็เลยมานั่งคิดทบทวนกันว่ามีเงื่อนไขแบบไหนบ้าง โดยเงื่อนไขของโชคชะตาครอบครัวนางเอกก็คือต้องแต่งงานกับรักแรกเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดผิดหวังจากความรักแล้วไปแต่งงานกับคนอื่น มันอาจจะส่งผลให้ชายคนนั้นดวงซวยสุดๆ แล้วอาจจะถึงขั้นตายได้ นางเอกก็เลยเตรียมข้อมูลเงื่อนไขพวกนี้ แล้วก็ท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจ เพื่อที่จะไม่ทำให้พระเอกมาโชคร้ายเพราะตัวเธอ จากนั้นในวันต่อมาพระเอกก็ได้เรียกทุกคนเข้าประชุม โดยในวันนี้ก็มีลูกค้าคนสำคัญมาคุยงานที่บริษัท พระเอกนั้นก็เลยตั้งใจแล้วก็จะต้องไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นางเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเครียด เพราะว่าเธอนั้นก็กลัวนะครับว่าโชคชะตามันจะทำให้พระเอกนั้นซวย และก็อดได้งานใหญ่งานนี้ นางเอกก็เลยต้องหาทางขัดขวาง ไม่ให้พระเอกเข้าไปคุยงานกับลูกค้า เธอนั้นก็เลยตั้งใจไปสับคัทเอาท์ของบริษัท เพื่อจะให้บริษัทไฟดับ แต่ว่าในขณะที่เธอสับคัทเอาท์ลงพระเอกก็ดันอยู่ในลิฟต์ มันก็เลยทำให้พระเอกติดอยู่ในลิฟต์นั้น แล้วก็ทำให้เขาเซ็งสุดๆที่ไม่สามารถไปคุยงานได้ และในระหว่างนั้นก็มีพนักงานคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็น เขาก็เลยรีบวิ่งมาบอกนางเอก นางเอกนั้นก็ตกใจมาก แล้วก็เป็นห่วงพระเอกก็เลยรีบไปหา แล้วก็บอกว่าเห็นไหม พระเอกต้องมาโชคร้ายแบบนี้ มันเป็นเพราะว่าคบกับเธอนั่นแหละ ซึ่งหลังจากนั้นรุสกากับเอฟเรนก็มาช่วยกันเปิดประตูลิฟต์ แต่มันก็เปิดไม่ออก ส่วนอาลีก็ได้จัดการเปิดเครื่องสำรองไฟ จนทำให้ไฟในออฟฟิศกลับมาติดเหมือนเดิมได้ แต่ว่าลิฟต์ที่พระเอกติดก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับเครื่องนั้น มันก็เลยทำให้ลิฟต์นั้นยังเปิดไม่ได้อยู่ พระเอกนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาได้สั่งงานกับทุกคนให้ไปจัดการให้เรียบร้อย และก็ฝากให้นางเอกช่วยเป็นคน present งานแทนเขาด้วย เพราะว่าเขาก็เชื่อใจและก็ไว้ใจนางเอกมาก นางเอกนั้นก็รับปากว่าเธอจะจัดการในเรื่องนี้ให้ จนกระทั่งลูกค้ามาถึงนางเอกก็ได้ออกไปต้อนรับ แล้วก็พาไปที่ห้องประชุม แล้วรุสกาก็ได้บอกว่าเขาไม่สามารถทำไฟล์ present ให้เสร็จได้ทัน เพราะว่าไฟมันดับ แต่ว่าลูกค้าก็ได้บอกว่านี่เนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้น แล้วก็กำลังจะขอตัวกลับ แต่ว่าในระหว่างนั้นมอเตอร์เครื่องสำรองไฟฟ้าที่ทำงานหนัก มันก็ได้เกิดช็อตแล้วก็ไฟไหม้ขึ้น พนักงานที่เห็นไฟไหม้ก็ต่างรีบตะโกนบอกให้ทุกคนนั้นรีบหนี และนางเอกที่กำลังอยู่กับลูกค้าก็รีบวิ่งไปดู แล้วก็คว้าถังดับเพลิงไปฉีด จนทำให้ไฟนั้นสงบลงได้ ลูกค้าเองที่เห็นก็ได้ตกใจว่านี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยเธอก็ใช้จังหวะนี้ present งานลูกค้าซะเลย แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นหนึ่งในการ present งานของเธอเอง ซึ่งมันก็เป็นเหมือนการแถไปแบบซื่อๆ แต่ว่าลูกค้ากลับชอบใจซะอย่างนั้น เพราะว่าเขาเองก็ไม่เคยเห็นการ present แปลกแหวกแนวแบบนี้ที่ไหนมาก่อน เขานั้นก็เลยประทับใจมาก แล้วก็ตกลงจะร่วมงานกับบริษัทของพระเอก ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยช่างก็ได้มาซ่อมลิฟต์จนพระเอกก็สามารถออกมาจากลิฟต์ได้ แล้วก็เข้าไปทักทายกับลูกค้าได้ทันเวลาพอดีด้วยและหลังจากลูกค้ากลับไปพระเอกก็ได้เรียกนางเอกให้มาหา แล้วก็บอกว่าเห็นไหม ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านมันไปได้แล้วทั้งสองคนก็ได้คุยกันต่อจนมีโมเมนต์ที่จะจูบกันแต่ว่าอาลีก็ดันเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนส่วนทางด้านทูเชเธอก็ได้ออกไปจากห้องประชุมตั้งแต่แรกเพราะว่างานนี้เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วเธอนั้นก็รีบไปสำนักงานกฎหมายของรุสกากับนางเอกและในตอนแรกเธอก็ไม่รู้ว่าที่นี่มันคือสำนักงานกฎหมายอะไรแต่ว่าเธอก็ได้รู้ทีหลังว่าที่นี่เนี่ยคือสำนักงานกฎหมายเกี่ยวกับคดีการหย่าและมันก็เลยทำให้ทูเชได้รู้แล้วว่าเบื้องหลังของรุสกากับนางเอกที่ได้ปิดบังเอาไว้มันเป็นเรื่องการหย่านั่นเองส่วนทางด้านรูสกาก็ได้พยายามหาทางที่จะทำให้นางเอกกลับมาหาเขาได้อีกครั้งก็เลยโทรไปหาเจลานแล้วก็ถามกับเจลานถึงรูปถ่ายพรีเวดดิ้งที่เขากับนางเอกไปถ่ายเอาไว้เจลานก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปตามเอารูปมาให้กับรุสกาเองส่วนทางด้านแม่ของพระเอกที่กำลังปวดหัวในเรื่องที่พระเอกคบกับนางเอกเธอก็ได้ไปคุยกับนายัสมินโดยในตอนแรกนายัสมินกับแม่พระเอกก็ร่วมมือกันเพื่อจะหาทางทำให้ป้าเนอร์กิสยอมออกไปจากบ้านของพระเอกแต่มันก็ไม่สำเร็จและมาในวันนี้ป้าเนอร์กิสกลับพูดเองว่าจะออกไปจากบ้านหลังนี้แม่ของพระเอกก็เลยมาถามนายัสมินว่าเกิดอะไรขึ้นนายัสมินเองก็ไม่ยอมบอกนะครับว่าเรื่องอะไรแม่พระเอกก็เลยพยายามตื้อจนสุดท้ายนายัสมินก็ยอมพูดเพื่อตัดความรำคาญว่านางเอกกำลังรักคนอื่นอยู่ที่ไม่ใช่พระเอกและเมื่อแม่พระเอกได้ยินแบบนั้นก็เข้าทางเธอเลยเพราะว่ามันก็เป็นวิธีการแยกพระเอกจากนางเอกพอดีและแม่พระเอกก็เลยโทรเรียกทูเชมาคุยด้วยโดยในตอนนี้แม่ของพระเอกนั้นก็ผิดหวังจากเมลเทมมาแล้วก็เลยอยากจะมาพึ่งทูเชอีกครั้งและแม่พระเอกก็ได้บอกกับทูเชว่านางเอกกำลังรักคนอื่นอยู่เธออยากจะให้ทูเชหาทางแฉในเรื่องนี้แล้วก็แยกพระเอกกับนางเอกให้ได้ส่วนทางด้านพระเอกกับอาลีนั้นตอนนี้ก็กำลังนั่งกงเหล้ากันอย่างมีความสุขโดยพระเอกนั้นก็คิดว่านางเอกน่าจะสร้างเรื่องร้ายๆขึ้นมาเพื่อจะให้ตัวเขาเชื่อว่ามันเป็นโชคชะตาของเธอแต่ว่าเขาก็ได้เห็นแล้วว่าวันนี้นางเอกแก้ไขสถานการณ์ได้เขานั้นก็เลยไม่เชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าในระหว่างที่พระเอกกับอาลีกำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่อยู่ๆก็มีโจรหน้ามึนบุกเข้ามาในบ้านของพระเอกแล้วก็ขโมยของไปซะอย่างนั้นซึ่งพระเอกที่เดินเข้ามาเห็นเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแผนของนางเอกที่ทำให้เขาเชื่อว่ากำลังโชคร้ายที่มาคบกับนางเอกเขาก็เลยไม่ว่าอะไรเจ้าโจรนั้นแถมยังเรียกให้อาลีมาช่วยกันยกทีวีให้กับโจรไปอีกทีนี้เนี่ยโจรก็ยิ้มเลยครับได้ของไปเพียบแถมมีเจ้าของบ้านใจดีช่วยยกอีกต่างหากจากนั้นในเช้าวันต่อมาแม่ของพระเอกก็ได้โวยวายข้าวของเนี่ยหายไปไหนหมดแถมสร้อยข้อมือเส้นสำคัญของยายพระเอกก็ได้ถูกขโมยไปด้วยพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยยิ้มแล้วก็เรียกนางเอกไปคุยแล้วพระเอกก็ได้บอกให้นางเอกเนี่ยเรียกเพื่อนมาได้แล้วแล้วก็เอาของมาคืนเถอะเขาเนี่ยรู้แผนนางเอกหมดแล้วนางเอกนั้นก็เลยงงนะครับว่าเพื่อนคนไหนเพื่อนอะไรกันใครเป็นเพื่อนเธอจนสุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้รู้ว่านั่นเนี่ยเป็นโจรจริงๆไม่ใช่แผนของนางเอกและพระเอกก็เลยต้องรีบไปตามเจ้าโจรนั้นเพื่อจะเอาของกลับคืนมาโดยพระเอกนั้นก็จำเลขทะเบียนรถของเจ้าโจรได้พระเอกกับอาลีก็เลยตามไปที่รังโจรแล้วก็เจอกับหัวหน้าโจรที่กำลังถือสร้อยข้อมือของยายของเขาอยู่เขาก็เลยเข้าไปแย่งคืนมาแล้วสุดท้ายเขากับอาลีก็โดนเหล่าโจรซ้อมซะน่วมแต่ว่าก็ยังดีที่ได้สร้อยกลับคืนมาแล้วส่วนทางด้านทูเชก็ได้เข้าไปที่ออฟฟิศแล้วก็เรียกให้คนเอาเอกสารประวัติของนางเอกกับรุสกามาให้เธอดูหน่อยว่าทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันจริงหรือเปล่าแต่เมื่อดูประวัติก็ได้เห็นว่าสถานะทั้งสองคนขึ้นว่าโสดซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยรุสกายังไม่ได้สัญชาติตุรกีเขาก็เลยต้องใช้พาสปอร์ตในการสมัครงานแทนและทางด้านพนักงานฝ่ายบุคคลหลังจากที่ได้เอกสารกับทูเชไปเขาก็เดินมาหารุสกาแล้วก็ได้ขอบัตรประชาชนจากรุสกา เพื่อไปแก้ไขข้อมูลประวัติให้เป็นปัจจุบัน ซึ่งรุสกาเองก็รู้นะครับว่าถ้าเกิดเอาบัตรประชาชนไปให้สถานะของเขาจะกลายเป็นแต่งงานแล้ว แล้วความลับก็จะถูกเปิดเผย เขาเนี่ยก็เลยตอบรับส่งๆไปก่อน เพื่อจะหาทางแก้ไขในเรื่องนี้ และในระหว่างนั้นเจรานเองก็มาหารุสกาที่บริษัท เพื่อจะเอาเอกสารรายงานผลการติดตามดูชีวิตของรุสกากับนางเอกหลังแต่งงานมาให้กับรุสกา แต่ว่ารุสกาก็ดันวางโทรศัพท์ไว้ที่โต๊ะ ก็เลยไม่ได้รับสาย เจรานก็เลยไปหานางเอกแทนส่วนทางด้านพระเอกกับอาลีหลังจากโดนซ้อมเขาก็ได้กลับไปพักที่ห้องของนางเอก นางเอกกับเซลินก็ตกใจมากที่พระเอกกับอาลีบาดเจ็บแบบนี้ นางเอกก็เลยคอยดูแลพระเอกที่กำลังเจ็บอยู่อย่างใกล้ชิด แต่ว่าในระหว่างที่เขากำลังอยู่ด้วยกัน อยู่ๆก็มีคนมากดกริ่งที่หน้าห้อง นางเอกก็เลยเปิดไปดู แล้วก็พบว่าเป็นเจรานที่มาพร้อมกับเอกสาร นางเอกนั้นก็เลยตกใจมาก รีบบอกกับเจรานว่าตอนนี้เนี่ยห้องเธอรกมาก เอาไว้เดี๋ยวลงไปคุยกันข้างล่างดีกว่า ซึ่งในระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้เดินตามมาพอดี แล้วก็ได้เห็นว่าเจรานมาหานางเอก แล้ว อี พี ที่สิบสาม ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ในขณะที่นางเอกพยายามทำใจและถอยห่างจากพระเอกเพราะไม่อยากจะให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแต่พระเอกกลับยังคงเชื่อมั่นในเรื่องของความรักที่เขามีให้กับนางเอกอยู่จนกระทั่งเจรานมาหานางเอกที่ห้องแล้วหลังจากนี้ความลับของนางเอกจะถูกเปิดเผยหรือเปล่าก็คงต้องติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับ อี พี นี้คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้ได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้แล้วถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ